สวัสดีครับผม ครับผม ชีพพ่อไม่ต้องง้อปริญญา ครับเมื่อนี้ก็จะมา รีวิวแนะนำครับ วิธี ทำค้างถั่วค้างแตงครับ แบบฉบับของผมนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็สิประมาณ นี่นะครับ ครับนี่ก็สิเดิน ข่าวล่างไว้ครับ ครับผม เดินข่าวล่างไว้ เดินข่าวล่าง ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นถั่วนะครับอันนี้เป็นแตงครับ อันนี้ก็จะเป็น ขาบนนะครับเนี่ยตะข่ายก็สิประมาณ เอ็นเบอร์ยี่สิบ ห่างยี่สิบเซนครับ ลึกกับประมาณ สิบหกตาครับพี่น้องลึกสิบหกตานะครับ ก็มาตัดมาตัดแล้วก็สินี่ครับสิบหกตามาตัดครึ่งครับ ตัดครึ่งแบ่งครึ่งก็จะได้อยู่ แปดตาครับ แปดแล้วก็มาจับ จับตีนไม้นะครับนี่ อันนี้ขาวล่างครับจับตีนไม้ อันนี้ ขาวบนครับนี่ครับผม ไม่ยากนะครับ นี่ครับอันนี้ที่ ครึ่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ครึ่งเรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้ครับ ตีนต่ำตีนสูง พี่น้องเนี่ยการระยะ แล้วแต่ ผู้มักต่ำมักสูงนะครับแล้วผมก็จะเอา ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับตะไคร้ ลึก สิบหกตาครับ สิบหกตาก็ เอามาตัดครึ่งก็สิได้เยอะแปดตาครับ แปดแล้วก็สิมา ตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาจับไม้ครับนี่ข้างล่างนี่จับแล้วก็ผูกไว้ไม้ นี่ครับวิธีการ ขึงมากอะสิ ยักเสียกแบบนี้นะครับ แบบฉบับของกอาชีพพ่อต้องงอปริญญา ครับผม เดี๋ยว เบื้องตอนครึ่งครับ วิธีของผมก็สิ วิธีกางตะข่ายของผมก็สิเป็นกางแบบ ยักนะครับ ยักใส่หลัก ยักใส่หลักไปเลยครับแบบ ไม่ต้องใส่เชือกผูกนะครับใส่ ข่าวบนนะ ขึงตะข่ายมาไล่ตะข่ายมาแล้วก็ ยักใส่หลักเลยครับอันนี้คือวิธีการของผม วิธีการ ขึงตะข่ายค้างแตง ค้างถั่วฝักยาวครับ แต่ละคนอาจจะมี วิธีที่แตกต่างกันไปนะครับผม อันนี้เป็นวิธีของผมที่ ทำมารวม ยี่สิบปีแล้วครับ จากประสบการณ์ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ ลองเอาไป ทำเบิ่งนะครับผม พอเป็นแนวทางครับ เอ็นกะ เบอร์ยี่สิบครับ ห่างยี่สิบเซน ครับผม หาซื้อได้ทั่วไปครับ ครับผมอาชีพพ่อบ่ต้องงอปริญญา โอเคครับ รอเบิ่งคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ